ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนอนุบาลครูทิพย์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์หน่วยต้นไม้ที่รักค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับครูทิพย์ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ สัปดาห์นี้เราอยู่ในหน่วยต้นไม้ที่รักกันนะคะ วันนี้ครูทิพย์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับต้นไม้ ส่วนประกอบของต้นไม้กันนะคะ พร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
ต้นไม้ ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่สามารถสังเคราะห์อาหารเพื่อตนเอง ด้วยวิธีการดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์และธาตุอาหารจากปัจจัยแวดล้อมโดยเฉพาะดิน น้ำ และอากาศ ส่วนประกอบของต้นไม้
มาดูส่วนที่หนึ่ง ราก รากอยู่ใต้ดิน หากินอาหาร กินน้ำแร่ธาตุ ให้พืชเติบโต ส่วนที่สอง ลำต้น ลำต้นตั้งตรง ขนส่งอาหาร เชิดชูกิ่งก้าน ใบดอกรับแสง ส่วนที่สามใบ ใบสร้างอาหาร โดยการรับแดด ใบเขียวเรียวแบน คายน้ำหายใจ ส่วนที่สี่ ดอก ดอกไม้แสนสวย ไว้ช่วยสืบพันธุ์ ผึ้งน้อยพวกนั้น รวมการผสมเกสร ส่วนที่ห้าคือผล ผลเกิดจากดอก เล็กใหญ่หลากสี ผลนั้นมีดี ให้เรากินเอ่ย
ทั้งหมดนี้คือส่วนประกอบของต้นไม้นะคะเด็กๆ
ค่ะเด็กๆก็ได้รู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้แล้วใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะคะ อ่า มีราก มีลำต้น มีใบ มีดอก มีผลใช่ไหมคะเด็กๆ
มารู้จักประโยชน์ของต้นไม้กันนะคะเด็กๆ ต้นไม้เป็นร่มเงาให้กับเราได้นั่งพักผ่อน ต้นไม้เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆ เช่นนก ลำต้นที่แข็งแรงของต้นไม้สามารถนำมาสร้างบ้านเรือนเป็นที่อยู่อาศัยได้ ผลของผลไม้ ผู้คนสามารถเก็บมารับประทานได้
ประโยชน์ของต้นไม้มีเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ใบของเขาให้ร่มเงาแก่เรา ลำต้นที่แข็งแรงนำไปสร้างบ้านเรือนที่อยู่อาศัยให้แก่คนและสัตว์ได้ ผลไม้ก็สามารถนำมารับประทานอย่างหวานอร่อยเลยใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ครูทิพย์มีกิจกรรมท้ายบทเรียนมาให้เด็กๆได้ทำกันพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ
กิจกรรมท้ายบทเรียน ให้เด็กๆเลือกรูปภาพบ้านที่ทำจากไม้ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าบ้านหลังไหนที่ทำจากไม้ บ้านหลังที่หนึ่ง หรือหลังที่สอง ถูกต้องแล้วค่ะ บ้านหลังที่สองนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเลือกรูปภาพส่วนประกอบของต้นส้ม ที่เรานำไปรับประทานได้ ภาพที่หนึ่งผลส้ม ภาพที่สองดอกของส้ม เด็กๆสังเกตดูนะคะว่าภาพไหนที่เราสามารถนำมารับประทานได้ ถูกต้องแล้วค่ะ ภาพที่หนึ่งผลส้มนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ
ค่ะ เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับส่วนประกอบของต้นไม้ แล้วก็ได้รู้ประโยชน์ของต้นไม้ ได้ทำกิจกรรมท้ายบทไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ ไหนใครทำถูกบ้างเอ่ย เก่งมากเยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย